อ่ะสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เราสิมาสมัคร WeChat กันเนาะ ตัวนี้มันโพสต์รูปบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเราสิสมัครกันใหม่เลยนะ อ่า เพราะว่าปัจจุบันนี้ยังบ่ทัน มันบ่มีการแก้บล็อก WeChat ที่ว่าบล็อกได้นะทุกคน เออ บ่ถ้าถ้าว่า WeChat บล็อกแล้วบ่สามารถแก้ได้นะทุกคน เออ ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวมาตั้งใหม่กันเลยเนาะ อ่ะ มา อ่า เราสิตั้งต่อจากคลิปแรกเนาะที่ว่าเราตั้งแล้วบ่ต้องสแกนนะ อ่ะ อันนี้เบอร์นะ อ่า นี่เห็นบ่โฟกัสว่ากล้อง อันนี้เป็นเบอร์หลักห้านะ ธรรมดานะ เออ ซิมโทรซิมเน็ตก็ได้หมดเนาะ ขอแต่รับ โอ ที พี ล้าๆนะ อ้าว เสียบตัวนี้เพื่อรับ โอ ที พี นะ เราจะเสียบเข้าหน่วยนี้เนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องกวดหมายเลขว่ามันตรงกันแท้หรือบ่เนาะ เผลอๆบางคนเสียบเข้าแล้วบ่กวดหมายเลข อ่า บ่กวดหมายเลขมือถือแล้ว บางทีเลขมือถือมันบ่ตรงกับซองตัวนี้ก็มีเนาะ เดี๋ยวมากวดกันเนาะ เพิ่งเสียบไปเมื่อกี้นี้ ว่ามันตรงกันบ่ โอเคตรงนะ โอเคนะ โอ้ เรียบร้อย เราก็เข้ากล่องอันนี้ทานะ เออ มา สมัครกันเลย เห็นบ่ทุกคน อ่า โอเค กดตัวนี้เนาะ แล้วก็สมัครสมาชิกใหม่ โปรไฟล์เลือกรูปภาพเนาะ เราจะบ่ เราจะบ่เอารูปภาพใส่เนาะ อ่า กดชื่อไปเลยเนาะ ชื่อจั่งใดก็ได้เนาะ ตามเคยเนาะ เราสิเฮ็ดแบบลอกระบบเอาเนาะ สูตรนี้เนาะ รหัส อ่า รหัสตามที่ถนัดเลยเนาะ เดี๋ยวกดรหัสก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ ว่าถูกบ่เนาะ โอเคเนาะ รหัสเรียบร้อย กดตัวนี้ แล้วก็กดยอมรับเนาะ แล้วก็กดปิดเนาะ แล้วก็เปิด เมื่อกี้เนี่ยเรากดปิดอินเทอร์เน็ตแล้วเรากดเปิดนะ ได้บ่ แล้วกดเปิดเนาะ กดปิดแล้วกดเปิด แล้วกดไปใหม่ กดปิดเนาะ กดเปิด สิได้บ่เนาะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวให้มันส่ง โอ ที เอ มา ดี โอ ที เอ มาแล้วนะ ห้าศูนย์ สี่สอง สี่สองเนาะ อันนี้เป็น iOS นะว่ามันสิได้หรือบ่เนาะ คลิปแล้วนี่เป็น Android เนาะ มาลุ้นนำกันนะทุกคน นาทีแห่งความหวังที่บ่ต้องการการสแกน WeChat ตั้งเนาะ ว่ามันสิได้หรือบ่ อ้าวทุกคนได้เว้ย <laughs> บ่ได้เฟกนะทุกคน ทุกคนก็เห็นแล้วนี่นะ เห็นบ่ ใส่รหัสตามนี้เลยนะ เห็นบ่ ห้าศูนย์สี่สองสี่สองนะ <laughs> โอเค ฮู้เรื่องนะ กดไปเลย อ่า ตัวนี้มันอาจจะซ่าแน่หน่อยหนึ่งเนาะ อ่า ต้องท่าเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องเก่าเนี่ยนะ เออ ตัวนี้เป็น iPhone ห้า เอส นะ เนี่ย มันอาจจะซ่า ถ้าหากว่ามันขึ้นมาข้างหน้านี้แล้ว ถ้าถ้าไปโดนๆแล้วมันบ่ให้ติ่งเราบีบลึบออกแล้วเข้าใหม่ก็ได้นะทุกคน มา โอเค เดี๋ยวแอดสิตัดคลิปไปตอนมันได้เนาะ ตอนมันเข้าได้ เออ บ่ต้องตัดก็ได้นะ นี่มาเลยเนาะ มันจะช้าแน่เนาะ กดทักไปเลย ตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้ก็ต้องได้ท่าเนี่ยนะ ถือว่าเทคนิคนี้โอเคนะทุกคน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดเลย ອ່າ ເຂົ້າໄດ້ແລ້ວນະທຸກຄົນ ອ່າ ເມື່ອກີ້ນີ້ມັນຄ້າງໜ້ານັ້ນເນາະ ໄດ້ແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືໄດ້ອີ່ຫຼີເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ຕ້ອງບໍ່ຕ້ອງສະແກນເຂົ້າເນາະ ເອີ ເຂົ້າມາຕອນຂັ້ນຕອນຕອນແລກເຮົາກໍເຂົ້າໄປໂພສເນາະ ເພື່ອໃຫ້ຮູ້ວັນທີເວລາເນາະ ອ່າ ລາຍການໂປດເນາະ ເຮົາຂຽນໃສ່ອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ ຄລິກຕົວນີ້ປຶບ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 ໄປເນາະ ອ່າ ໂອເຄ ມັນຈະບອກວັນທີແລະເວລາທີ່ເຮົາເຮັດລາຍການໂປດໄວ້ເນາະ ແລ້ວກໍຕົວໂພສນີ້ສຳຄັນເນາະ ໂອເຄ ດຽວເຮົາຊິໂພສແປັບໜຶ່ງເນາະ ອ່າ ເລືອກຮູບ ໂອເຄ ເຮົາຈະເອົາຮູບນີ້ນະ ໂພສ ນ່ານ ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ຖືວ່າເສັດສິ້ນເນາະ ເອີ ກໍມີອັນອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືມີ add ໄປເນາະ ເຮົາຕ້ອງເອົາເພີ່ມເພື່ອນວ່າຊັ້ນຊະ ເພີ່ມເພື່ອນສອງຄົນຫຼືວ່າຄົນໜຶ່ງນະ ໂອເຄ ຄລິບນີ້ກໍໝົດພຽງເທົ່ານີ້ນະ ສະຫຼຸບແລ້ວທັງ Android และ iOS เฮ็ดได้นะทุกคน แต่ว่าต้องเปิดเน็ตในโตเด้อเสื่อมในการสมัครนะ ถ้า Wi-Fi เอ่อ Wi-Fi บางทียังบ่ทันได้เนาะ Wi-Fi เนาะ เพราะว่าตามที่สมัครมาน่ะบ่มันบ่ได้เนาะ คันได้แล้วสิมาบอกเนาะ